ก๋วยเตี๋ยวเหรอเดีย๋ยวไปพูดถึงมันเลยเสียดายตังค์มากเสียดายมากก๋วยเตี๋ยวแพงนะเหรอไตลองแกยเตียเต๋ยวแพงไหมยัง,งสุดในชีวิตเึงแล้วเนะี่ยจร,ริงงงมากจานละห้าสิบห้าไปกินสองชามคือตอนแรกอะ่ะเฮ้ยแต่จริงๆนะเดี๋ยวนี้กินไรชามเดียวไม่ค่อยอิ่มจริงจตอนแรกไปกินชามหนึ่งใช่ปะ่ะแล้วบิงก็แบบเออแบบยังไม่คยย่อยอิ่มอะไรเงี้ยแล้วบิงก็เลยกินอีกชามหนึ่งแต่บิงก็บิงก็คิดถึงว่าแบบเออถ้าบิงกินแค่ชามเดียวอ่ะบิงอาจจะไม่โดนล็อกก็ได้นะ คือเขาอาจจะมาชามสองที่พี่กำลังกินเนี่ยเข้าใจปะเออพี่ก็เลยแบบเออตรงนี้กินชามเดียวพอพอคือโดนล็อกตอนชามที่สองอะไรเงี้ยแลพิงก็ได้กินชามหนึ่งพิงก็พีงก็คิดถึงเกาแบบเออถ้าพี่กินแค่ชามเดียวอ่ะพี่อาจจะไม่โดนล็อกก็ได้นะคือเขาอาจจะมาชามสองที่พี่กำลังกินเนี่ยเข้าใจปะเออพี่ก็เลยแบบเออตรงนี้กินชามเดียวพอพอคือโดนล็อกตอนชามที่สองไม่รู้เหมือนกันในชิปเองไงเผื่อแบบนะบอกกับว่าช็อปเฮดอาหารนตไม่คือร้อนดี ไม่คือปิงเ,เรียว่าคือที่ตรงนี้คือจอดมาตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยโดนเลยใครทำสอนอไหนสอนอไหนตรงเพลงรำวันสอนอสอนอเปลี okay. ่ยนเรื <realised> ่องดีกว่าอันนี้คือได้เข้าไปแบบกินฟรีข้างหลังว่าไงครับข้างหลัง ะนะรับผมนาะขหลพูดเลยนะอาสารฟัดนี่ไงเอาา้สาาิงคเล่นก<อ>ันอะไรดูนี่ไงผมจะให้เขาเต้นไงเต้นเต้นเต้นเข้เขืนมากคนนี้โอ้โหทีนี่ประมาณ สี่ห้ารอบวันนั้นเนี่ยจริงอ่ะเรอะแยจริงอ่ะอย่าลงเลยนะไายอ่ะคำคำลงไปแล้วไม่ทงงันแล้วมีคนบอกตูดผมโด่มากเลยหรอตุดเด้งนะครับฮะพูดจริงนะ๋ยวให้พี่ทีกันเฮ้ยครับค่าอับแพงว่า พี่ทีมงานบอกว่าเหลือ5้าทีครับยังไงดีอะไรนะเอลนะอะอะอะยังไม่ทันเต้นเลยเตนีะมหมดก็หมดไม่เป็นไรเ่เป็นไรทอไมอ่ะฮะออกมาไกลอ๋อเพื่อนว่าเขาไม่ต่างจังหวัดใช่ไหม เพื่อมาดูเบบี้ทีเนี่ยะโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรอะเออโอ้โหแล้วไม่ได้ดูนี้ก็คือต้องเต้นลงติดก่อนแล้วก่อนพี่ก็โดนอย่างนี้แหละพี่เลยเต้นอ่ะถ้าเราไม่ทำทั้งสองอย่างนะก็เขาจะโอ้งานหน้าเจออีกแน่นอนงานหน้าเจออีกโันคนออีกเจออีกงานเออทำทขาไม่ได้ อ่ะใครร้องได้ครับผมจริงผมร้องได้นี่เพลงเปิดไหมอ่าอาเราไปที่เปิด่เปิดผมแค่น่าเอาไงเขาฟังกัเดี๋ยวผมเอ,อ,อาออเอาไป,ไป ลรวบอกเต้นไม่เป็นเต้นตามเขาพอใจไหมครับอ๋อผมบ้างเหรอพีเลยดูดวน่อยไม่รอบเดียวมันไอ้นี่แล้ว ข้าโดนล็อกลอนะไ,ไ,ไนะไยังอ่ะ แบบน,น,นี้อยู่ติดนนเตรียมนะอ๋อเป็นมีดข้างเลยไม่งไงผมเคยโดนแล้วงนนไงเลยไม่ใีมันออกมาทุกคนกีมันออกมาวิ่ง ไม่เป็นไรมันเลื่อตั้งแต่เล่นสไลเดอร์แล,ล้วเร็วเร็วตั้งแต่แรกก็ไม่มาอยู่ตรงนี้แบตหมดยากเนี่ยตัวเนี้ยที่ท้ายหอยเขาตัด ไงฮะทำไมตอนไหว้นะตมันยาวกว่านี้แล้วเต้นรอบนี้ไ네ม่มีรวมพลรอบหน้านะหมดแล้วรัดอะไรนะครับปวอะไรนะครับไม่อะไรนะครับผบผมาแล้วผาแล้ว ไม่พวกคุณก็เอาชิปไปตัดแล้วก็เอามาประกอบใช้ทูกเอาจทูบอะไรนะได้คือจะเอาสองนะพวกคุณทำงานยังไม่เหนื่อยเท่าเต้นเป็นพิธีเลย ล้อเล่นลรอเล่นล้อเล่นล้อเล่นแค่นบอกเลยนะไก่ข้างคืออะไรไก่ข้างได้ไงคืออะไรอ้าวไม่คนไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องรู้คืออะไรเต้นอยู่ในตลอซ้ายขวาเต้นใช่ปหมไม่นะก็ต้องขยันพูดซะด้วยเด็กบ้าง ไม่พูดเฉยคอเจอคนน่าเจอไงครับอกอะไรฮะลดไม่ดีแล้วหายหายสุดท้ายแล้วฮะโอ้มีนี่ไงไม่เห็นรู้เรื่องเลยใช่ไหม นีไม่ค่อยรู้เรื่องครับครับผมกินก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวทีแพงไปนิดนึงครบผมก็เอาละกระผมเอ้ยเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าครบผมหมดเวลาแล้วขอพากหน่อยได้ไหมขอบคุณค่ะ อ,อยาเอาไอโฟนไปค่ะ เห็นทุกคนเลยเอาไปไหมเห็นยันนี้ด้วยได้เลยต้องมีสุดเลยเพราะว่าไม่ยอมน้าแล้ววิดีโอหน้าวิดีโอ มาน,นะครับ่อไปหมุนเนื้อสามท่าสา่สามค่าท่าที่หนึ่ง ขาอที่สงองางพิษได้มา หน้ายที่สองคือ รู้ไหมว่าครั้งนี้รวมพลคใครสบายสุดอ,อยู่ข้างแครชิวๆมองลงมาโอ้โหจริงนี่คือ VVIP แล้วนะนี่ครับวัสดีครับมาท่าที่สามาได้ไหมได้เีบแกม อะไรนะทาารพูดผมผมเห็นผมเห็นพี่พี่ตาวตะวันอ่ะบอบอกว่าพี่ละคน,น,นเอาอันรกบีบเอาอะไรกบีบ สามท่าให้ร้อยนะครับผมชื่อครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับทุกคนกลับบ้านดีนะครับใครว่าจย่ากต่างจังหวัดก็ขับรถดีๆนะครับผมด้วยนะครับกลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆนะครับผมด้วยนะบ๊านไปบ้ายบ้ายใช่โอเคครับผมเดี๋ยวทุกคนออกทางนี้นะครับเดี๋ยวพี่แจกของนะครับอย่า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 มีของแจกนะครับผมครับผมของแจก เรียกหวยอ้าหวยหวยหกตัวรวดไปตัวนี้มีเลขอะไรไหมอ่ะเอางี้เสร็จแล้วห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ไม่เอาไปกลับไงเอาไปกลับไงไงห้าหกเจ็ดเจ็ดาเอาลับเอาให้าหกเจ็หรอสี่ยกกระปไ 4ี่หกสี่หกหนึ่งไปโอเคครับขอบคุณนะับนี่ดูพ่ทีมาเขาุเกนี้ไม่ได้แล้วหมดเวลาขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะขอบคุณครับโอ้โ้เวลาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบายคอบครับครับบาคายาั่งย่บบัยับกครับ I'm gonna